เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ นำคณะผู้บริหาร และคณะกรรมการร้านกระทรวงพาณิชย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์กิติคุณสุจิระขอจิตเมธกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพผู้ทรงคุณวุฒินำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและสมาคมผู้ปกครองและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชุมพลเสมาขันธ์รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนำคณะกรรมการจัดการประกวดภาพวาดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าเรื่องสีเทพมรดกโลกในมือเยาวชนซึ่งกองทุนพระองค์เจ้าวิมลฉัตรและกรมศิลปากรจัดขึ้นพร้อมผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสนี้เยาวชนผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางปราณีจงสุจริตธรรมนายกสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนำคณะผู้บริหารสมาคมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์สททชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายรุ่งโรจน์เจริญธัญรักษ์นายกสโมสรไลออนบึงแก่นนครเซ็นทเนียลขอนแก่นนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลพระยืนอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโอกาสนี้ผู้ชนะการจัดการประกวดลีลายุวชนเยาวชนผู้อาวุโสและผู้สูงอายุการประกวดร้องเพลงนานาชาติและเพลงไทยประเภทยุวชนเยาวชนผู้อาวุโสและผู้สูงอายุการแข่งขันกีฬาบัวใหญ่เกมครั้งที่ สามสิบแปด ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลกีฬาฟุตซอลกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาบาสเกตบอลกีฬาฟุตบอลและกีฬาแอโรบิกแดนซ์และพระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าและเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและประธานกรรมการมาตรวิทยาแห่งชาติสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินำคณะผู้บริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่ประกาศเกียรติคุณด้านการพัฒนาระบบมาตรวิทยาแห่งชาติในฐานะที่ทรงเป็นผู้สนับสนุนและผลักดันการดำเนินงานของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติรวมถึงผลักดันการพัฒนาความสามารถทางวิชาการของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของสถาบันด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลอากาศเอกชัยนาถผลกิจรองผู้บัญชาการทหารอากาศและรองประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพอากาศพร้อมคู่สมรสและคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามกองทัพอากาศและในนามมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำคณะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนำคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดและจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำคณะกรรมการอำนวยการออกร้านกาชาดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายรังสรรค์จันทร์นฤกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาวเปรมิกาสุจริกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานเฉลิมพระเกียรติหนึ่งร้อยปีพระบารมีปกเกล้าเหล่านักเรียนไทยและเงินรายได้จากการประมูลภาพในงานดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการสภาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสุพัชชาสุทธิพลนายกสมาคมเบญจมราชาลัยสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารเบญจมราชาลัยสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์วัฒนาศิวเกื้ออุปนายกสมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวคมคายณหนองคายประธานกรรมการมูลนิธิภริยาวุฒาธิคุณแพรและคุณหญิงบัวศรีณหนองคายและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามมูลนิธิและในนามส่วนตัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพิทักษ์ราชกิจประการประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดงานแข่งรถยนต์ทางเรียบ พี ที Magnetron Racing Series สองพันยี่สิบสาม รุ่นสยาม จี ที ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจากและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนำคณะผู้จัดการแข่งขันตอบปัญหารายการเจนวิทย์อัจฉริยะพันธุ์ใหม่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ทีมผู้ชนะการแข่งขันตอบปัญหาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจและคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังห้องประชุมเฟืองเหนืออาคารกิจการนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ศูนย์พระนครเหนือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือราชมงคลพระนครทรงเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประเภทพาณิชยกรรมคณะบริหารธุรกิจและประเภทอุตสาหกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์ครั้งที่ห้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน นอกจากนี้ประธานทุนการศึกษาและเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนนักเรียนที่มีผลการเรียนสูงสุดได้รับเหรียญราชมงคลพระนครจำนวน สอง คน นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษานักเรียนประเภทเรียนดีประพฤติดีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หก คน นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาประเภทความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าการศึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตเพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาความรู้ความสามารถและทักษะในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะการศึกษาระดับอาชีวศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะวิชาชีพเฉพาะด้านซึ่งเป็นวิชาชีพพื้นฐานในการพัฒนาประเทศและเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การศึกษาขั้นสูงในระดับอุดมศึกษาต่อไปแต่การศึกษาเพียงอย่างเดียวมิเพียงพอต่อการดำเนินชีวิตภายหลังสำเร็จการศึกษาเพราะหากขาดซึ่งคุณธรรมอาจนำความรู้ไปในทางที่ผิดก็เป็นได้ โดยทั่วไปผู้ที่มีวิชาความรู้ย่อมเอาชนะผู้อื่นด้วยปัญญาหากผู้มีคุณธรรมย่อมใช้ธรรมะเอาชนะใจตนเองเช่นชนะกิเลสความชั่วที่มีอยู่ในจิตใจ หากสามารถชนะกิเลสในจิตใจของตนเองได้ย่อมไม่ประพฤติผิดมุ่งมั่นทำความดีประกอบสัมมาชีพโดยสุจริต หากผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนสามารถครองตนให้ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานคุณธรรมสองประการนี้ได้อย่างบริบูรณ์กอบกับปัญญาได้ปัญญาที่ได้อุตสาหะศึกษามาอย่างมุ่งมั่นหลอมรวมเป็นความรู้คู่คุณธรรมย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทั้งจะได้เกื้อกูลประโยชน์จากการศึกษาค้ำชูสังคมและร่วมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ประธานองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ประธานองคมนตรีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเข้ายังพระอุโบสถจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสร็จแล้วถวายความเคารพและถวายดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ โรงพยาบาลศิริราชเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร